มาช่วยกันช่วยกันอย่างนี้แหละนะเรามารวมกำลัง
สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิติครับ
สาธุจากบุญรักษา
วันนี้อยู่องค์
เทพเทวาคุ้มครอง
พระปฐมเจดีย์ในจังหวัดนคร
มาช่วยกันอย่างนี้แหละ100 บาทของท่าน
ปฐมครับมาที่ร้านหอยทอด
ครบบริบูรณ์ ทุนที่ 4ได้แล้วนะทุนที่ 5 ท่านที่ 1มาช่วยกันอย่างนี้แหละเหลือเวลา1 ชั่วโมง
นายคิมครับ โอ้โหนี่ฮะ กำลังทอดนะฮะมีบรรยากาศให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนิดหนึ่งฮะ
เราต้องมาให้ครบวันนี้
นี่ฮะมีลูกค้ารออยู่ฝั่งนี้นะ
ของหลวงพ่อไว้ 5 ทุนจะได้ไหมน้อง
นี่ให้ดู
น่าจะได้นะ
มีลูกค้ารอคิวนะฮะต้องมานี่เลยครับเขาบอกว่า
ท่าน อนุโมทนาจาก
ต้องรับบัตรคิวตรงนี้นี่ฮะรับบัตรคิวตรงนี้
ขอ5 คนพอวันนี้
รับบัตรคิวตรงนี้นะครับ
เป็นวันอังคารด้วยวันนี้สมชื่อ
ร้านนายคิมนะฮะนี่คือ
ไม่ได้ติดเดินทางเรา อนุโมทนาจาก
รายการอาหารนะครับเขา
เป็นบุญกุศล ตอนนี้นะทุนที่
บอกว่าหอยทอดแมลงภู่นะฮะ
5ท่านที่ 1 มาให้ครบนะคุณโยมพ่อคุณโยมแม่เชิญจะโอสาธุเห็นไหม
50 นะฮะ ไซส์ S ไซส์ M ก็ 80 นะครับ
ท่านมาตรงเวลา
หอยนางรมทอด
มาทันเวลาด้วยพูดยังไม่ทันขาดคำเดินทางไปแล้ว
นี่แป้งกรอบนะฮะ 80 แล้วก็ 100ฮะนี่บอกราคาหมดแล้วนะครับนะฮะนี่เขาเรียกว่า
อนุโมทนาจาก มาร่วมบุญสร้างเชิญจากคุณโยม
ขึ้นราคาแล้วกาเห็น
ทุนที่ 5 ท่านที่
อย่าเลยนะฮะ
1ได้แล้วโอ้โหสาธุ
รับบัตรคิวตรงนี้นี่ให้ดูบรรยากาศนิดนึงฮะหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ครับ
เห็นไหม มีมาท่านที่ 2 เชิญจาก
นี่พระปฐมเจดีย์อยู่ฝั่งนี้นะฮะ
100 บาทลง 20 บาทก็ได้ลูกก่อนลง
โอเคนะครับ มาดูบรรยากาศการ
เห็นไหม เรามาช่วยกันอย่างนี้แหละทำบุญตามศรัทธา
ทำทางร้าน นี่ฮะ ใช้พนักงานถึง
ทุนที่ 5 ได้แล้ว1ท่าน
4-5 คนนะฮะ
ขาดอีก 9 ท่าน
นี่
จะเป็นฮีโร่
นายคิมใช่ไหมฮะ
จะเป็นกำลังแรงใจ
โอเคฮะเจอกับเจ้าของแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะดูบรรยากาศครับ
ขาดอีก9ท่าน
นี่บรรยากาศใช้พนักงาน
สำหรับการตั้ง ที่นั้น
ทีมงานนะ
ช่วยเหลือคนยากคนจน
ทอดถึง 4 ถึง 5-6 คนนะฮะทั้งหมดนะฮะ
คนที่ลำบากคนทุกข์ยากผู้ป่วยนอน
5-6 คนที่เห็นตอนนี้นะ5-6 คน
เตียง อะไรหนอจะมาช่วย
นี่ฮะให้ดูบรรยากาศ
เช่นนี้แหละจะได้ดี จะมีแต่คำว่ารวย
นี่ โอ้โหนะฮะก็คือทำเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ที่โต๊ะอยู่ข้างหลังก็มีโต๊ะ
รวยทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในเป็นต้นทุนบุญกุศล ก่อนจะเดินทางใกล้ไกล
รับประทานอยู่ข้างหลังด้วยคนไหนใส่ถุงก็
ขอเรียนเชิญ เจริญศรัทธา
นะ
ท่านผู้ใจบุญทุกคน
นี่แล้วก็มีบัตรคิวนะฮะมารับบัตรคิวก่อน
สาธุชนทุกท่าน มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการตั้งทุนนั้น
วันนี้เมนูแนะนำนะครับแนะนำ
เรามีโอกาส
หอยทอดนายคิมนะครับ
บุญบารมีอันยิ่งใหญ่
เป็นที่ขึ้นชื่อนะฮะในจังหวัดนครปฐม
ก่อนจะเดินทางใกล้ไกล ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะ
คนไหนอยากจะมาชิม
ท่านผู้มีจิตอาสาเมตตาบารมี
นะฮะ มาชิมก็มาตรงนี้ได้เลย นะ
มาวันนี้โชคดีมีความสุขที่จะได้มาตั้งทุนช่วยเหลือผู้ป่วยนอนติดเตียง
เขาก็จะทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็จะทำมาเรื่อยๆครับนี่ฮะ
ทุนที่ 5ท่านที่ 2 ท่านที่
ขึ้นมาชุด
3ที่ 4เชิญนะ
3 ชุดนะฮะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน
จะขึ้นมาเรื่อยๆไม่ใส่กระทะเดียวนะ
ทุนที่ 5ท่านที่ 2ทุนที่
ในกระทะก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ
5 ท่านที่ 2 นี้ จะเป็นกำลังแรงใจในการช่วยเหลือผู้ป่วยนอนติดเตียงทุนที่
โอเค นี่
5ท่านที่ 2ขอเรียนเชิญจาก
คือบรรยากาศนะฮะ
มาร่วมบุญสร้างกุศลกันได้ทุนที่ 5ท่านที่
นี่
2ในการตั้งทุนนั้นช่วยเหลือผู้ป่วยนอนติดเตียง ให้ทุนการศึกษาทุนที่ 5ท่านที่ 2ก็คือผู้ที่มีจิตเมตตาบารมีทุนที่ 5ท่านที่ 2 100 บาท2 ท่าน
เป็น ไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดี
ครับ
ดี นะหลั
ท่านที่สองนี้
ทุกวันละครับ
เราก็จะมาร่วม
งโควิดก็ได้
ไม่มีผลเท่าไหร่
ขายทุกวันไหม
ท่านที่สองเชิญ
ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
จ้า มาร่วมด้วยช่วยกันนะ
อ๋อขายทุกวัน
ขายทุกวันเลย
คนละเล็กคนละน้อยตั้งจิตให้
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มี
เป็นบุญ
ใช้ทีมงานกี่คนเนี่ย
ได้มาสนับสนุนทุนที่5 ท่านที่ 2 100 บาท
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยที่ใส่เสื้อทีมเนี่ย
มารวมพลังกันหน่อย
กี่คนกี่ประมาณ 5-6
ห้าคน
ช่วยกันด้วย
คน
ห้าคน
นะ
รวมตั้งเถ้าแก่ด้วย
ว่าทุกคนมีส่วน
ห้าคนหก
หอยทอดนายคิ้มนะ
ร่วมผู้ป่วยนอนติดเตียง
ครับผม
แค่แจ้งปรับราคาแล้วนะนี่คือราคาแล้วก็แจ้งปรับราคาด้วยนะฮะหอยทอด
ยังลำบากลำบนยากจน ทุนที่5ท่านที่2 เชิญนะ มาร่วมด้วยช่วยกัน
นะปรับราคาขึ้นมานะฮะ
ทุนที่ 5ท่านที่2ตรงนี้ยังรอใช้ทานศรัทธา
นี่คือรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูการทอดต่อโอ้โหเห็นไหมขึ้นชุดใหม่นะฮะ
จากญาติโยม ผู้ใจบุญสุนทานเชิญจากคุณโยมจ้า
ก็พอสุก ไปชุด 2 ชุด3 ชุดก็จะขึ้นชุดใหม่ขึ้นมา
ขอบคุณและขอบใจนะ สำหรับท่าน เจ้าภาพ
นี่ นะฮะใครที่ต้องการนะโอ้โหหอยเยอะเลยนะ
ที่ได้มาทำบุญในวันนี้จ้ะ
นี่ฮะหอยเยอะเลย
ตอนนี้ทุนที่5ท่านที่2
วันนี้เมนูแนะนำนะฮะแนะนำหอยทอดนายคิ้มนะครับอยู่ที่หน้าองค์พระนะฮะปฐมเจดีย์
ก่อนจะเดินทางใกล้ไกล
ใครที่ต้องการจะมาชิมนะครับมาได้เลย
ยังรอใช้ทานศรัทธา
ขับรถผ่านมานะฮะสัญจรก็ลองเข้ามาดูในองค์พระมีที่จอดรถกว้างขวาง
จากท่านเจ้าภาพทุกคน สาธุชนทุกท่าน ว่ามาวันนี้โชคดีมีความสุข
นะ
ที่เราจะได้ตั้งทุน
ที่จอดรถกว้างขวาง
ช่วยเหลือคนยากคนจน
ก็เขาจะแบ่งเป็นเมนูอย่างนี้นะครับมีหอยทอดแมลงภู่นะฮะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน ที่ 5 ท่านที่2
ไซส์ S เนี่ย 50 ถ้าใหญ่ก็คือ 80นะฮะ
สำหรับวันนี้เชิญจ้ะ ทุนที่5ท่านที่ 2 นะใครเนาะจะเป็นผู้โชคดี
หอยนางรมทอดอันนี้แป้งกรอบนะฮะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน
80แล้วก็ใหญ่ก็100นะครับ แล้วก็ส่วนหอยนางรมอันนี้หอยนางรมเลยนะฮะแป้งนิ่มนะฮะ 80แล้วก็ 100นะฮะ
บุญกุศลบารมีของท่าน สำหรับวันนี้เหลือเวลาอีก 59 นาที นะ 59 นาทีนับจากเวลานี้นะ
สองหอยผสมนี่คือชุดละ 100นะครับแล้วก็ชุดใหญ่นะ
เชิญจ้ะ
120นี่ปรับราคาแล้วนะ ฮะทะเลทอดก็100แล้วก็120ก็จะทอดอยู่ในกระทะแบบนี้ฮะจะแบ่งเป็นชุดๆตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
เชิญจ้ะ
แล้วก็ แป้งทอดเนี่ยก็ 40แล้วก็50นะถ้าเพิ่มไก่ก็คือเพิ่มแป้งด้วยก็10
ให้ทานศรัทธา อนุโมทนาบุญ
บาท
แล้ว200 บาทเป็นทุนที่ 5ท่านที่ 2ที่ 3 สาธุจ้ะ
นะครับนี่คือรายละเอียดของทางร้านนะครับ ร้านหอยทอดนายคิ้มดูคนนะคนทอดก่อนนะฮะ
ที่ 7 นั่นนะ
มีแนะนำเป็นถาด
ใครหน
นี่เนี่ย
จะมาเป็นเจ้าภาพท่านที่
300
ตอนนี้แนะนำเป็นถาด
4ที่
พิเศษเลยใช่ไหม
พิเศษแม่ขึ้นแนะนำ
5ที่
เท่า
เลยเนี่ย
6 ที่
ไหร่ฮะ
300
7 8 9
300 เป็นหอยอะไรอ่ะ
เป็น
10ครบ
รวมทุกอย่าง
ทุนที่
รวมทุกอย่างเลย
เลย
5ตรงนี้ยังรอใช้ทานศรัทธา
ครับผมนี่คือ
1 ชั่วโมงนี้
เมน ถาดเนี่ยเพิ่งมาหรือว่าไงหรือว่ายังไง
ยังรอใช้ทานศรัทธาจากท่านเจ้าภาพ
ใช่ใช่เพิ่งมา
หรือว่ามาตั้งแต่นานแล้ว
สาธุชนทุกท่าน
ไม่นานนี้
ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อนะฮะมาถาดใหญ่เลย 300 บาท
การตั้งทุนเชิญจาก
300 บาท
บุญกุศลบารมีอันยิ่งใหญ่
นี่นายคิมนะฮะยืนยันเลยครับเอามาดูบรรยากาศต่อครับ
ให้กัน ยังรอใช้ทานศรัทธา
นี่ฮะ
จากท่านเจ้าภาพทุกคน
คือดูคิวก่อนนะผมให้ดูคิวขอประทานโทษลูกค้าด้วยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูคิวนะฮะรับบัตรคิวตรงนี้นะ
สาธุชนทุกท่าน ว่าวันนี้เรามีโอกาสแล้ว เราจะได้ร่วมบุญ
แล้วก็ นั่งรอก็
การตั้งทุน
เรียกว่า
ช่วยเหลือคนยาก
ดูแลตัวเองด้วยตอนนี้ก็โควิดระบาดก็ต้องโหห่างๆยืนห่างๆกันนะฮะ
ยากจน ทุกข์ทรมาน บุญกุศลบารมีของท่าน
นี่
ก่อน จะเดินทางใกล้ไกล เรามาร่วมบุญอีกแล้วนะลูกนะ
บรรยากาศนะครับทางร้าน
ทุนเจ็ด มากับคุณพ่อคุณแม่อีก100 บาทนะ
โอเค โอ้โหใจถึงผมนับดูก่อนนะ
สาธุ 100 บาทเป็นเจ้าภาพที่สี่ทุนที่ห้า
ที่ไม่ใส่เสื้อและใส่เสื้อนะที่ใส่เสื้อนะ 1 2
เจ้าภาพที่ห้าเชิญจ้า น้องมาพระอาจารย์ก่อนนะ อย่าเพิ่งผ่านไป
3นายคิม3 4 5ที่เห็นใส่เสื้อนะแล้วที่ไม่ใส่เสื้ออยู่
มาร่วม ทุนตั้งทุนมูลนิธิจากคนละ 5 บาท 10 บาท
อันนี้ด้วยเหตุผลประการใดนี่ไม่แน่ชัดอาจจะเสื้อใส่ไม่พอนะอีก 2 3อยู่ข้างหลังโอ้โหนี่
ตอนนี้ได้แล้วสี่ท่าน ท่านที่ห้า มาพอดีเลยยังไม่ขาดคำก็มาแล้ว
ดีมานเยอะเลยครับ ก็สังเกตนะครับออเดอร์มาพอออเดอร์มารับออเดอร์ตรงนู้นนะฮะ
ก็เรียกว่าทุนที่ห้าท่านที่ห้านะ ที่ห้าท่านที่หก เชิญจ้ะ
รับออเดอร์ตรงนู้น
สาธุทุนที่ห้าท่านที่หกได้แล้ว
ออเดอร์มาก็ตรงนี้ นะฮะมุมนี้เสร็จแล้ว
ตอนนี้รอใช้ทานศรัทธา อีกสี่ท่านนะ
พี่ผู้หญิงก็จะเป็นคน
ทุนที่ห้าท่านที่หกได้แล้ว
นะรับออเดอร์มาแล้วก็ดูออเดอร์ว่า
รอใช้ทานศรัทธาจากบรรดาญาติโยม
ทอดหอยแบบไหนลักษณะการทำแบบไหนก็
ผู้ใจแก้ว
อยากขึ้นลูกเทแป้งลงมาอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะฮะ
ใจทองท่าน นะวันนี้จะได้มาตั้งทุนนะช่วยเหลือเกื้อกูล
นี่ ครับผม
ผู้ที่เจ็บป่วยยากไร้
นี่ฮะบรรยากาศ
ตอนนี้ทุนที่ห้าท่านที่หกได้แล้วจ้าท่านที่เจ็ด
นี่ โอ้โหนี่ฮะ
ใครหนอ จะมาเป็นเจ้าภาพที่เจ็ด
นี่ ก
ในการช่วยเหลือผู้ป่วย
็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับเมนูแนะนำบายกิติ
ท่านเจ้าภาพที่เจ็ดนะทุนที่ห้า
แนะนำร้าน
เจ้าภาพที่เจ็ดเชิญจ้า
หอยทอดนายคิ้มนะครับ
สำหรับวันนี้นะ เจ้าภาพที่เจ็ดจาก 90ขาดอีกหนึ่งท่าน
ก็ เพื่อนๆ ผ่านองค์ปฐมเจดีย์นะฮะองค์ปฐมเจดีย์จังหวัด
มารวมพลัง ในการช่วยเหลือผู้ป่วยนอนติดเตียง ก่อนจะเดินทางใกล้ไกล
นครปฐมก็ลองแวะมาดูนะครับ
ใครหนอจะมามีส่วนร่วม
เริ่มขายตั้งแต่ ตอนเย็นเลยครับ
ในการปฏิบัติบูชา
นะฮะ ตอนช่วงเย็นๆครับประมาณสัก
จะปูชนียานาง
4 โมง 5 โมงเนี่ยเขาก็ออกมาแล้ว
เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชา
ขายไปถึงนู่นแล้วฮะ
ควรบูชา
3-4 ทุ่มนะฮะเที่ยงคืนนะฮะ
เป็นมงคลสูงสุด
ขายเกือบเที่ยงคืนก็ดูเขาดูด้วยว่าลูกค้า
สำหรับวันนี้ใครจะมาตั้งทุน
มาใช้บริการเยอะขนาดไหนแต่ผมสังเกตดูนะ
มูลนิธิของหลวงพ่อพระร่วงนะ ในการตั้งทุนช่วยเหลือผู้ป่วยเชิญจ้า
ผมสังเกตดูข้างหลังนะมีโต๊ะไอ้นั่งด้วยนะมีโต๊ะไอ้นั่งด้วย
ลูกศิษย์หลวงพ่อพระร่วงทุกคน ไม่เสียโอกาส
ส่วนคนไหนที่จะใส
ไม่พลาดการตั้งทุนขอเรียนเชิญนะ
่กล่องกลับบ้านเนี่ย
สาธุจากบุญกุศลบารมีของท่าน
เขาจะแพ็คกล่องไหมฮะใส่กล่องกลับบ้าน
มาร่วมบุญสร้างกุศลกัน
ราคาผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพร
นะแจ้งไปแล้ว
ท่านผู้ใจบุญทุกคน
ก็จะเห็นว่าก็ทำนะไม่หยุดเลยนะเดี๋ยวก็พอ
สาธุชนทุกท่าน ว่ามาวันนี้เราจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้
ตรงนี้ กรอบเริ่มกรอบนะฮะ
ถือว่ามีโอกาสแล้ว
ออกไปสัก 2-3 ก็เริ่มขึ้นชุดใหม่ขึ้นมา
เรามาช่วยเขาเราก็ได้ กฎแห่งกรรมั
ส งเกตอย่างนี้ครับนะ
ทำให้เขาเราก็ได้
ก็ถือว่าพนักงานนี้จะไม่หยุดเลย
ขอให้ท่านใจดีมีบุญหนุน
เดี๋ยวช่วยกัน
บุญจะหนุนนำไปสู่ท่าน
นะช่วยกันทำ คนนี้ขึ
กุศลบารมีของท่าน
้น ใส่น้ำมันลงแป้งอีกคนก็
รอสายทานศรัทธา
นะ
จากท่านผู้ใจบุญ
รับช่วงต่อนะอีกคนก็ใส่ผักใส่ตัวห่อเครื่องต่อแล้วก็ห่อ
สาธุชนทั้งหลาย มาร่วมด้วยช่วยกันนะ
ถึงมือลูกค้าเลย
สำหรับวันนี้คนละ5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญ
นี่ฮะขึ้นรูปอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ได้มาสนับสนุนกองทุนมูลนิธิช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย
โอเคครับวันนี้เมนูแนะนำมาถึงที่แล้วครับร้านหอยทอดนายคิมนะครับ
ป่วยนอนติดเตียง ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธานะ
นี่
ท่านเจ้าภาพทุกคนสาธุชนทุกท่าน
โอเค นี่
มาร่วมด้วยช่วยกันนะลูกศิษย์หลวงพ่อพระร่วงทุกคน สาธุชนทั้งหลาย วันนี้มาแล้วไม่เสียโอกาสทุนที่6นะทุนที่5ท่านที่7นะทุนที่5ท่านที่7มาแล้ว
ให้ดูบรรยากาศร้านนะครับก่อนจะจบคลิปนะฮะ
สาธุจะ มาจากหนูน้อยเสื้อแดง เป็นคนเก่งเหมือนคุณพ่อนะลูก
ดูมีโต๊ะนั่งข้างหลังเนี่ยคนนั่งเต็มเลยนะฮะนั่งรอคิวอยู่
เป็นเจ้าภาพที่ 7 มาเขียนชื่อลงนาม ทุนที่ 5ท่านที่7ได้แล้วนะท่านที่ 8ทุนที่5 ท่านที่8 ขอเชิญจ้า
นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกครับร้านหอย ทอดนายคิ้มเนี่ยโอ้โหกินขึ้นชื่อนะอร่อยจริงๆวันนี้
มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการตั้งทุนช่วยเหลือผู้ป่วย
ไม่ชิมโชว์นะฮะวันนี้กิติจะไม่ชิมโชว์เมนูแนะนำแค่แนะนำร้านแค่นั้นเองครับ
สำหรับวันนี้ ถือว่าโชคดีมีความสุข ถือประชาสัมพันธ์เป็นสื่อกลางไปตามสายไปตามลมฝากใจตามส่งบุญนำพา
ให้เห็นนะฮะดูทีมงานการทอดนะครับ
ท่านที่8
ลูกค้าก็
ทุนที่5ท่านที่ 8 ขอเรียนเชิญ
มารอคิวอยู่ ตั้งที่นั่งแล้วก็รอกลับบ้าน
เจริญพรนะ ทุกคนทุกท่าน ได้มาร่วมบุญสร้างกุศลกัน ทุนที่5ท่านที่8ขอเรียนเชิญเจริญพร สาธุจาก บุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ ก่อนจะเดินทางใกล้ไกล ขอเชิญจาก บุญกุศลบารมีของท่านได้มาร่วมบุญสร้างกุศลกัน สาธุ บุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ตอนนี้ได้แล้ว8ท่าน
โอเคครับสรุปว่าผมมายืนมา10 กว่านาทีนะ
ทุนที่ 5 ท่านที่ เนี่ย7ท่านนะ2 7ท่านแล้วท่านที่ 8 ขอเรียนเชิญจาก
คนทำนะฮะ พนักงานทำนะทำหอยเนี่ยโอ้โหไม่ทันเลยนะฮะ
ทุนที่ 5 ท่านที่ 8ท่านที่ 9ท่านที่ 7 สำหรับการตั้งทุนมูลนิธินะช่วยเหลือคนยากคนอยากและยาก
คือจะทำตลอดเวลาผมมาถ่ายแค่คลิปนี้ผมไม่ตัดนะครับผมไม่ตัดคลิป เห็นว่าเขาทำตลอดเวลาเลยแสดงว่าลูกค้าแบบคิวตลอดเวลาไม่มีว่างครับต่อเนื่องเลยครับคิวต่อเนื่องเลย โอเคครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆเลยครับคนไหนที่อยากต้องการจะชิมหอยทอด นายคิ้มทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำก็ขาประจำนี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่หน้าองค์ พระปฐมเจดีย์เข้ามาตรงนี้เลยครับนะฮะก็มีเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยหอยทอดนายคิ้มนะฮะ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ